วันที่ 8 มิถุนายน 2565 นายกิติวัฒน์ ยิ้มย่อง ผอ.สรพ.2 มอบใบรับรองให้แก่สถานประกอบกิจการในพื้นที่ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินตามกิจกรรมส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดีในภาวะวิกฤตจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการรับรองตนเองรวม 4 แห่งได้แก่ 1. บริษัทบางปะกอกฮอสพิทอลกรุ๊ปโรงพยาบาลบางปะกอก 1 จำกัด 2. โรงงานวรกิจเท็กซ์ไทล์จำกัด 3. บริษัทวิชุกรอินเตอร์ไพรส์จำกัด 4. บริษัทโกลเด้นฮาร์ทประเทศไทยจำกัด วันที่ 9 มิถุนายน 2565 ผอ.สรพ.2 มอบหมายให้นางสาววันดีมาแป้น นางสาวนภาเพชรมอนดะ และนางสาวนฤมลโพสิริลักษณ์ พนักงานตรวจแรงงาน เข้าส่งเสริมความรู้กลุ่มแรงงานนอกระบบ ผู้รับงานไปทำที่บ้าน ได้แก่ กลุ่มรับจ้างเย็บเสื้อผ้า และกลุ่มรับจ้างแพ็คกางเกงยีนในพื้นที่เขตบางบอน วันที่ 10 มิถุนายน 2565 ผอ.สรพ.2 เข้ามอบเกียรติบัตรให้กับสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการแรงงานที่ดีในภาวะวิกฤตจากการแพร่เชื้อระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวม 4 แห่งได้แก่ 1. บริษัทไฮควอลิตี้การ์เมนต์จำกัด 2. บริษัท TK Engineering and Parts จำกัด 3. บริษัทโตโยต้านครธนจำกัด และ 4. บริษัทคาเท่กาเวีย 1988 จำกัด พร้อมเยี่ยมชมพื้นที่ที่นายจ้างจัดให้ลูกจ้างเพาะปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงปลาในกิจกรรมแรงงานพันธุ์ดี และในวันเดียวกัน นายกิติวัฒน์ยิ้มย่อง ผอ.สรพ.2 และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting เพื่อรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของปัญหาแรงงานเด็กและร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการ วันที่ 13 มิถุนายน 2565 ผอ.สรพ.2 มอบใบประกาศการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มรท. ระดับพื้นฐานให้แก่สถานประกอบกิจการจำนวน 5 แห่งได้แก่ 1. บริษัททรัพย์ทองห่อจำกัด 2. บริษัทภริดาจำกัด 3. บริษัทย่งไทยการยางจำกัด 4. บริษัทวิตต้าทาโฟจำกัด และ 5. บริษัท LKS Food Maker จำกัด ซึ่งสถานประกอบกิจการที่ได้รับการรับรองดังกล่าว จะได้รับการยอมรับน่าเชื่อถือ เป็นที่ไว้วางใจจากคู่ค้าในสินค้าและบริการ ว่าเกิดจากการบริหารจัดการด้านแรงงานที่เป็นธรรม ลูกจ้างที่ผลิตสินค้าและบริการนี้มีความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดีก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง อันนำไปสู่ความร่วมแรงร่วมใจกันในทุกด้าน วันที่ 15 มิถุนายน 2565 ผอ.สรพ.2 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเขตบางบอนครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมเอกชัย 1 สำนักงานเขตบางบอน ได้ให้ข้อมูลในที่ประชุมว่ามีการรณรงค์ส่งเสริมกิจกรรมที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานดำเนินการโรงงานสีขาวและมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการมยส.
สามารถกดติดตามข่าวสารของสรพ.2 เพิ่มเติมได้ทาง Facebook YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ